สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 10 สัญญาณที่จะบอกคุณได้ว่า คุณเป็นคนที่มีพลังธรรมชาติที่สะกดใจแล้วก็ดึงดูดผู้คนได้ดีมากกว่าคนทั่วไป ลองสังเกตตัวเองหรือว่าคนรอบข้างดูนะครับ ใครที่ยิ่งมีคุณสมบัติทั้ง 10 ข้อนี้มากมายหลายข้อก็ยิ่งแสดงว่ามีพลังบางอย่างที่ทรงคุณค่าอยู่ในตัวคนคนนั้นมากเท่านั้นครับ ถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วอยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP นี้ไปอ่าน ก็สามารถที่จะดูวิธีการขอไฟล์ Ebook ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ 10 สัญญาณที่บอกว่าคุณมีพลังธรรมชาติที่สะกดใจแล้วก็ดึงดูดผู้คนได้ดีมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ผู้คนทั่วไปจะมองหรือว่าจับจ้องมาที่คุณโดยอัตโนมัติ โดยที่พวกเขาก็มักจะไม่รู้ตัวว่ามองคุณทำไม หรือว่าจ้องดูคุณทำไมนะครับ เมื่อคุณมีบุคลิกที่แข็งแกร่งแล้วก็มีพลังมั่นคง ผู้คนจะสังเกตเห็นคุณชัด และก็โดดเด่นขึ้นมาจากคนทั่วไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของบุคลิกภายนอกอย่างเช่นการแต่งตัวอะไรทำนองนี้เท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงพลังงานบางอย่างที่คุณแผ่ออกมาจากในตัวของคุณด้วย พลังเงียบที่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรออกมา มันจะดึงดูดความสนใจของผู้คน ในแบบที่ไม่ค่อยมีใครอธิบายได้ว่า พวกเขาสนใจคุณเป็นพิเศษเพราะอะไร ไม่ว่าคุณจะกำลังเดินไปตามถนน หรือว่าเข้าไปในห้องที่มีผู้คน และผู้คนเหล่านั้นจะไม่รู้จักคุณเลยก็ตาม พวกเขาก็จะสนใจคุณอยู่ดี โดยธรรมชาติแล้ว ดวงตาของผู้คนจะมองคุณอย่างสนใจ เพราะว่าบุคลิกของคุณเหมือนมีอำนาจสั่งการอะไรบางอย่างทำให้พวกเขามองมาที่คุณ และผู้คนก็จะสัมผัสได้ว่าคุณมีบางอย่างที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ แม้จะไม่พูดอะไรออกมาเลย แต่ว่าคุณก็ยังสร้างผลกระทบบางอย่างที่ทำให้คนอื่นๆรู้สึกสนใจ หรือว่าอาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยด้วยซ้ำนะครับ การที่ผู้คนมองมาที่คุณมันสะท้อนถึงพลังที่มองไม่เห็นที่คุณแสดงออกไปแบบลับๆ ซึ่งมันเป็นพลังภายในที่สะท้อนออกมาภายนอก แล้วก็ดึงดูดผู้คนรอบข้างของคุณ และไม่ใช่ทุกคนที่จะมีพลังนี้นะครับ แต่ว่าคนที่มีบุคลิกแข็งแกร่งมั่นคง ก็จะมีพลังดึงดูดชนิดนี้อยู่ในตัวนะครับ ข้อ 2 เด็กๆ มักจะวางใจแล้วก็ถูกดึงดูดเข้าหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เด็กๆ มักจะรับรู้พลังงานบางอย่างที่แท้จริงได้ โดยไม่ต้องคิดด้วยเหตุผลที่ซับซ้อนเลยนะครับ เมื่อเด็กๆ มักจะเข้าหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ คุณมักจะเป็นที่ไว้ใจของเด็กที่ไม่รู้จักกันมาก่อนได้รวดเร็วกว่าคนอื่น มักจะแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และก็เปิดกว้าง การที่คุณมีพลังที่อธิบายไม่ได้ในการสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นบวก ซึ่งทำให้เด็กๆจะรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับคุณ พวกเขาอาจจะรู้สึกผ่อนคลายและไว้วางใจเมื่ออยู่กับคุณนะครับ เพราะว่าเด็กๆนั้นต้องการความสบายใจ ความสนุกสนาน หรือว่าลึกๆแล้วพวกเขาต้องการแค่เพียงอยู่ใกล้พลังงานแห่งความสงบและความปลอดภัยของคุณเท่านั้นนะครับ เมื่อคุณเชื่อมโยงกับเด็กๆได้ง่าย คุณก็มักจะเป็นที่รักของเด็กๆ มันแสดงให้เห็นว่าคุณมีพลังแห่งความซื่อสัตย์ ความเห็นอกเห็นใจ และความน่าเชื่อถือที่อธิบายไม่ได้อยู่ในตัว แต่มันเป็นคุณสมบัติที่มักจะรู้สึกได้ชัดเจนแม้แต่กับเด็กที่อายุน้อยที่สุด ที่มักจะไม่เข้าใจ หรือว่าจะไม่คิดอะไรด้วยเหตุผลหรือว่าตรรกะที่ซับซ้อนเลยนะครับ เมื่อเด็กๆมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อคุณด้วยดี นั่นมักจะหมายถึงว่าพวกเขากำลังตอบสนองต่อความเมตตาและความจริงใจที่คุณมีอยู่ในตัว แต่ว่าคุณไม่ได้พูดออกมา และมันก็มักจะบอกได้ว่าคุณมีบุคลิกที่แข็งแกร่งมั่นคงแตกต่างจากคนทั่วไปนะครับ ข้อ 3 แม้แต่สัตว์ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็สงบมากขึ้นเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ สัตว์มักจะมีสัญชาตญาณที่ไว แล้วก็สามารถรับรู้พลังงานที่มากกว่าคำพูดที่จะใช้สื่อออกมาได้ เมื่อสัตว์บางประเภทเข้ามาหาคุณได้ง่ายกว่าคนอื่น หรือว่าแสดงพฤติกรรมที่สงบมากขึ้นเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ มันบอกได้ว่าพลังงานของคุณนั้นสมดุล ทรงพลังแต่สงบ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่นแมวแปลกหน้าที่ขดตัวอยู่บนตักของคุณได้ง่ายๆ หรือว่าสุนัขที่ไม่คุ้นเคยกับคุณ แต่ว่ากระดิกหางตอบรับคุณอย่างรวดเร็วกว่าคนอื่นนะครับ การโต้ตอบที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ บ่งบอกเป็นนัยว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกับโลกรอบตัวคุณ สัตว์จะเชื่อใจคนที่มีพลังสั่นสะเทือนบางอย่าง ที่กลมกลืนกับธรรมชาติ และความสงบของพวกมันก็สะท้อนถึงความสงบภายใน และพลังงานที่มั่นคงที่ติดตัวคุณไปทุกที่นะครับ ข้อ 4 คนอื่นเริ่มเลียนแบบสไตล์ ความคิด และก็สิ่งที่คุณทำ เมื่อผู้คนเริ่มเลียนแบบคุณ นั่นเป็นเพราะพวกเขาชื่นชมความเป็นตัวเองที่คุณแสดงออกมา ความมั่นใจและการแสดงออกถึงตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ กลายเป็นสิ่งที่คนอื่นพยายามที่จะเลียนแบบ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่คุณแต่งตัว วิธีที่คุณทำงาน วิธีที่คุณเลือกสรรองค์ประกอบต่างๆในชีวิตของคุณ วิธีที่คุณมีมุมมองต่อชีวิต หรือว่าวิธีที่คุณรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ การเลียนแบบเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการเป็นคนที่มีอิทธิพลเหนือคนอื่น และบุคลิกที่หนักแน่นมั่นคง ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าการเป็นตัวคุณเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ผู้คนนั้นต่างมองไปด้วยความเชื่อมั่นไปที่ผู้นำ ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างเส้นทางของตัวเองอย่างไม่รู้สึกผิด และเมื่อพวกเขาเลียนแบบสิ่งที่คุณทำ หรือรับเอาความคิดของคุณไปใช้ พวกเขาก็จะยอมรับบทบาทของคุณในฐานะที่ปรึกษาแบบเงียบๆอย่างไม่เป็นทางการในชีวิตของพวกเขานะครับ นี่คือสิ่งที่คนมีบุคลิกอ่อนแอหรือว่าไร้พลังจะทำไม่ได้นะครับ ข้อที่ 5 คนแปลกหน้ามักจะเปิดใจและก็แบ่งปันเรื่องราวในชีวิตของพวกเขากับคุณ โดยที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงกล้าเปิดเผยให้คุณรู้นะครับ การมีพลังพิเศษบางอย่าง หมายถึงการที่ผู้คนรู้สึกปลอดภัยเมื่อพวกเขาได้ติดต่อหรือว่าสื่อสารหรือว่าคบหาสมาคมกับคุณนะครับ แม้แต่คนที่แทบจะไม่รู้จักคุณมาก่อนเลย คนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่ได้สนิทสนมกับคุณลึกซึ้ง ก็กล้าที่จะแบ่งปันเรื่องราวและความเปราะบางที่ลึกซึ้งที่สุดของพวกเขากับคุณนะครับ สะท้อนถึงความน่าไว้วางใจ ความเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจที่คุณแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ผู้คนมักจะรู้สึกโดยอัตโนมัติว่าพวกเขาสามารถที่จะเปิดใจ สามารถที่จะเล่าความลับ เปิดเผยเรื่องส่วนตัวกับคุณได้ โดยรู้สึกและเชื่อมั่นว่าคุณจะไม่ตัดสินหรือว่าเมินเฉยต่อพวกเขา พลังงานที่แข็งแกร่งและมั่นคงของคุณทำให้เกิดความกล้าที่คนอื่นจะพูดความจริงกับคุณ และทำให้คุณมักจะกลายเป็นที่ปรึกษาของคนหลายๆคน เพียงแค่ได้รู้จักหรือว่าติดต่อกันเพียงไม่นาน ความสามารถในการเชื่อมต่อกับผู้คนในระดับที่ลึกซึ้งแบบนี้ เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนของพลังแห่งบุคลิก หรือว่าตัวตนที่แข็งแกร่งที่คุณมีอยู่นะครับ ข้อ 6 พลังงานในห้องจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เมื่อคุณเดินเข้าไปในห้องใดห้องหนึ่งที่มีผู้คนอยู่นะครับ คุณอาจจะเคยสัมผัสบรรยากาศที่เมื่อคุณเดินเข้าไปในห้องที่มีผู้คนอยู่ด้วยกันนะครับ และรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าพลังงานของคุณนั้นไม่มีใครปฏิเสธได้ ห้องทั้งห้องจะรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น ผู้คนก็จะตื่นตัวแล้วก็มีสมาธิจดจ่อมากขึ้น หรือว่าดูสงบแล้วก็มีความสุขมากขึ้น พลังของคุณล้วนแต่มีอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อม คุณนำพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณไปพร้อมกับคุณด้วยเสมอ ซึ่งคนอื่นๆจะตอบสนองต่อพลังงานนี้โดยอัตโนมัติ แม้พวกเขาจะไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงอารมณ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของพื้นที่นั้น เพียงแค่คุณเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้น มันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ใช่แค่คนธรรมดาคนหนึ่งในฝูงชน แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีพลังที่สร้างความประทับใจ เปลี่ยนแปลงพลังงานของผู้คนเมื่อคุณมาถึงที่นั่น ผลกระทบประเภทนี้เป็นตัวที่บ่งชี้อย่างชัดเจนถึงพลังแข็งแกร่งในตัวคุณที่คนทั่วไปไม่มีนะครับ ข้อ 7 ความเป็นตัวของตัวเองของคุณนั้นทำให้พวกคนมีพิษหรือว่าพวกคน toxic รู้สึกหงุดหงิดและก็หมดพลังนะครับ เมื่อคุณแสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ คนที่เป็นพวก toxic หรือว่าคนเป็นพิษ มักจะรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ชอบใจ เมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะครับ เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคงในตัวของพวกเขา ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง และความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอนของคุณนั้น เปรียบเสมือนกับกระจกสะท้อนสิ่งที่คนอื่นขาดหายไป พวกคน toxic จะหาทางควบคุมหรือว่าบงการคุณไม่ได้ พวกเขากลับรู้สึกไร้พลังหรือว่าอับอายเสียเอง บางคนรู้สึกหงุดหงิดที่คุณไม่ยอมเล่นตามเกมของพวกเขา การที่คุณอยู่ตรงหน้าแต่พวกเขาเล่นเกมทางจิตกับคุณไม่ได้ทำให้พวกคน toxic รู้สึกอึดอัด เพราะด้วยการเป็นคนจริงใจคุณได้ท้าทายและมักจะเอาชนะนิสัยและเจตนาร้ายๆแบบคน toxic ของพวกเขา นี่คือเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งมั่นคงภายในที่คุณมีนะครับ ข้อ 8 คุณดึงดูดความอิจฉาริษยาจากคนอื่นโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว แม้ว่าการเป็นคนที่มีบุคลิกแข็งแกร่งมีพลังพิเศษมีความมั่นคงมักจะได้รับความชื่นชมนะครับแต่มันก็สามารถทำให้เกิดความอิจฉาริษยาได้เหมือนกันในบางครั้ง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณตั้งใจทำแต่ความอิจฉาริษยานั้นเกิดขึ้นเพราะว่าคนอื่น มองเห็นคุณสมบัติดีๆในตัวคุณที่พวกเขาอยากจะมีแต่ว่าพวกเขาไม่มี ความมั่นใจในตัวเองความเมตตาและความสามารถที่จะโดดเด่นของคุณอาจจะไปกระตุกต่อมอิจฉาของใครบางคนโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่รู้ตัว ความอิจฉามักจะสะท้อนถึงความไม่มั่นคงในจิตใจของคนคนนั้นและอาจจะเป็นสิ่งที่คุณสังเกตเห็นโดยที่คุณเองก็ไม่เข้าใจว่าคุณไปทำอะไรให้พวกเขาอิจฉาริษยาหรือว่าโกรธเคือง แม้ว่าสิ่งนี้อาจจะสร้างปัญหารบกวนคุณได้บ้างแต่มันก็เป็นสัญญาณว่าคุณมีบางอย่างที่คนอื่นอยากจะมี นั่นคือระดับพลังและความมั่นใจที่ทำให้คุณดูโดดเด่นกว่าคนอื่นแม้ว่าบางครั้งจะทำให้พวกเขารู้สึกด้อยหรือว่าไม่สบายใจบ้างก็ตามนะครับ ข้อ 9 จักรวาลสื่อสารกับคุณผ่านสัญลักษณ์ต่างๆเช่นตัวเลขและนิมิต ข้อนี้อาจจะฟังดูเหนือธรรมชาติเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคนที่มีบุคลิกภาพแข็งแกร่งมากๆมีพลังมากๆจะรู้สึกได้อยู่เสมอนะครับคุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีพลังพิเศษที่คุณเองก็อธิบายไม่ได้ คุณจะรับรู้ถึงข้อความที่ละเอียดอ่อนของจักรวาลได้ดีขึ้น การเห็นตัวเลขซ้ำๆหรือว่าเห็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนคุณจะเดาตอนต่อไปได้ถูกต้อง คุณมักจะทายเหตุการณ์บางอย่างได้ใกล้เคียงหรือว่าตรงกับที่มันจะเกิดขึ้นจริงในเวลาต่อมาหรือว่าการเห็นนิมิตที่ชัดเจนในความฝันพวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นสัญญาณว่าคุณมีความกลมกลืนหรือว่าเชื่อมต่อได้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ข้อความและวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีของจักรวาลในการบอกและยืนยันความพิเศษของคุณนะครับ ช่วยให้คุณเข้าใจการเดินทางในชีวิตของคุณได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญอย่างน่าทึ่งหรือว่าสัญลักษณ์ลับๆตามธรรมชาติสิ่งเหล่านี้จะทำหน้าที่เตือนคุณว่าคุณสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ความละเอียดอ่อนทางจิตวิญญาณนี้เป็นส่วนหนึ่งของพลังพิเศษของคุณเพราะว่ามันสะท้อนถึงการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับโลกที่อยู่ภายนอกของคุณนะครับ ข้อ 10 คุณมักจะดึงดูดผู้คนที่จิตใจบอบช้ำมารับการรักษาด้วยพลังบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณนะครับ ผู้คนที่มีจิตใจมีความรู้สึกมีอารมณ์ที่บอบช้ำมักจะถูกดึงดูดไปหาคนที่มีพลังรักษามันนะครับ และพลังพิเศษของคุณก็จะทำหน้าที่เหมือนไฟสองทางสำหรับพวกเขา ผู้คนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าพวกเขาก็รู้สึกสบายใจกับความเข้มแข็งและความเข้าอกเข้าใจของคุณ พลังงานของคุณที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจและความเมตตากรุณาเหมือนกับได้มอบพื้นที่ที่ปลอดภัยให้พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางสู่การเยียวยาจิตใจนะครับ แม้ว่าสิ่งนี้อาจจะดูเกินกำลังของคุณไปบ้างแต่ว่ามันก็เป็นของขวัญที่แสดงให้คุณเห็นว่าการมีอยู่ของคุณนั้นมีพลังในการนำความสบายใจและความหวังมาสู่คนที่ต้องการมันมากที่สุด คุณกลายเป็นแหล่งกำเนิดแสงแห่งความหวังให้กับผู้คนที่อยู่ในความมืดมน นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านบทความหรือว่าเนื้อหาที่ใช้เป็นสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็จะมีเป็นไฟล์ให้ขออ่านได้ฟรีนะครับ โดยสามารถขอได้ท่านละ 1-3 EP นะครับ และถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของคลิปทุกคลิปในช่องนี้ให้หมดครบถ้วน ก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ผ่านทางร้านค้าของช่อง ที่เห็นรายละเอียดอยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ หรือว่าจะอ่านวิธีการจากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่เห็นอยู่นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดการขอไฟล์บทความ และก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ได้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ